สวัสดีครับ วิธีการใส่สายพาน timing แล้วก็ตำแหน่ง mark timing ของ Mazda 323 BP Double Overhead Camshaft Twin Cam ตัวนี้ มาดูวิธีการใส่แล้วก็ตำแหน่ง mark กันเลย นี่เลยครับ เครื่องตัวนี้เลย นี่เลย ก็ถอดหัวเทียนออกทุกหัวเลยนะ เดี๋ยวเราจะหมุนแล้วมันจะมีกำลังอัดเราจะได้หมุนสะดวกสะดวก เข้าเหวี่ยงก็จะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเขาจะมีตัวนี้อยู่ด้วยนะ แบบนี้อยู่อย่างนี้ นี่ใส่อย่างนี้ อันนี้ผมจะถอดออกเพื่อให้ทุกคนเห็นตำแหน่ง mark ด้านในได้ชัดเจน เดี๋ยวออกก่อนนี่ ลักษณะของฝาครอบวาล์วก็จะเป็นทรงนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นจะพามาดูแหล่งอ้างอิงที่ผมใช้ในการ ใส่ก่อนข้อมูลของผมนี่เลยนะ เครื่องตัวนี้เลย แล้วก็มาดูนี่เขาจะบอกวิธีการใส่ อันนี้ขั้นตอนนี้จะเป็นการถอด แล้วก็ถอดนะ แล้วก็ถอด นี่การใส่จะเริ่มต้นจากหน้านี้เขาจะให้วัดระยะความยาวของสปริงดึงไอ้ลูกรอกตั้งสายพานตัวนี้ก่อนนะ ความยาวอยู่ที่ 59.2 มิลลิเมตรนี่แล้วก็วิธีการใส่อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะอ้างอิง เดี๋ยวจะทำตามขั้นตอนแบบที่เขาบอกให้ทำนี่เลยนะ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาที่เฟือง timing เพลาเข้าเหวี่ยงก่อน นี่น็อตเพลาเข้าเหวี่ยงนะ เดี๋ยวเราจะใช้น็อตตัวนี้ใส่เพื่อที่จะหมุนแต่ทีนี้ไอ้ร่องริมตัวเนี้ยมันยาว เห็นไหมเราก็เลยต้องหาบูทหาอะไรเล็กๆมาลองแบบนี้ ลองแบบนี้ นี้ แล้วก็ขันแล้วก็ตอกเบาๆ จะได้ไม่โดนริม เพราะว่าเราหนุนไปแล้ว แล้วก็ตอกเบาๆ แล้วก็ประแจเบอร์21แล้วก็เคาะ เบาๆทีหนึ่งเพื่อที่เราจะหมุนได้แล้วก็จัดตำแหน่ง เดี๋ยวจะชี้ให้ดูหมุนเพลาเข้าเหวี่ยงให้ได้ตำแหน่งนี้ นี่เลยครับตำแหน่งนี้เลย เดี๋ยวจะเอาเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆนี่เลยนะครับ นี่เลย ร่องเว้า เดี๋ยวเราโฟกัสหน่อย ร่องเว้าร่องเว้า ร่องเว้าตรงนี้ตรงกับ ตัวชี้ตัวนี้สามเหลี่ยมนี้นี่นะครับ ตรงนี้ตรงเพลาเข้าเหวี่ยงใช้ mark นี้ นี่นะครับ แล้วก็จากตำแหน่งนี้ดังกล่าว เราจะได้ สูบหนึ่ง เป็นลูกสูบขึ้นศูนย์ไตบนเป็น TDC กับ สูบ 4 แล้วก็สูบ 2 ก็จะเป็นสูบ 3 ก็จะเป็น BDC ลงล่างได้ขึ้นสูงสุดข้างบน 2 อันนี้ สูบ 1 กับสูบ 4 นะ ต่อไปจัดตำแหน่ง camshaft กัน หมุน ฝั่ง ID camshaft ฝั่ง ID หมุนเอา mark ตัว I ขึ้นมา 12 นาฬิกาลักษณะแบบนี้ ซึ่งเขาจะไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ เพราะว่าแรงดันของสปริง วาล์ว มันจะผลักเลยลงมานิดหนึ่งเดี๋ยวตอนใส่เราจะรู้ แล้วก็จะได้ตำแหน่งที่ สลักตรงนี้สลัก pin ตัวนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับเขาจะมีสองร่อง เขาจะมีสองร่อง เราใช้ร่องบนร่องนี้แล้วก็ mark ตัว I ต่อไปมาดูข้างในนี้ mark ซึ่งจะได้ mark E ทางเนี้ย มันจะมีร่องตัวนี้อยู่ ชี้ให้ตรงนี้ เขาจะมี mark อยู่ นี่เลย mark ตำแหน่งนี้ เห็นไหมเนี่ย นี่เลยนะ mark ตัว E เนี่ย mark ตัวนี้ ตัว E ร่องบากตัวนี้ จะมาตรงกับตำแหน่งนี้นูนๆนี้ที่ฝา ด้านหลังนี้ตัว E นะตามนี้เลยนี่ฝั่ง cam ID ต่อไปมา cam ฝั่งไอเสีย ก็จัดตำแหน่งให้ mark ตัว E ขึ้นมา 12 นาฬิกา ก็จะได้ตำแหน่งลักษณะนี้ ซึ่งสปริงของวาล์วเขาจะดันกลับไปกลับมาอย่างนี้อยู่ แล้วก็ดู สลักล็อกตัวนี้ขึ้นมาด้านบน 12 นาฬิกาเหมือนกันเขาจะมี 2 ร่องเหมือนกันนะ ใช้สลัก pin ขึ้นมาข้างบน ซึ่งฝั่งไอเสียเอาตัว E ขึ้นบน เราจะได้ตัว I อยู่ข้างล่างอย่างนี้ นี่นะ แล้วก็จะมีร่องบากตัวนี้ ซึ่งจะต้องตรงกันกับ ร่องนูน ตัวนี้ ร่องนูนตัวนี้ เห็นไหมเขาจะมีตัว I บอกอยู่เนี่ย นี่เลยนะไอตรงกับร่องนูนนี้ เดี๋ยวตอนใส่สายพานมันจะดึงสายพานเองเพราะเราไม่มีเครื่องมือที่ใช้ <laughs> ล็อกไอตัวนี้อยู่กับที่อย่างนี้เราไม่มีเครื่องมือไอเครื่องมือพิเศษ ถ้ามีก็เหมาะเลยเนาะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะ ไปขั้นตอนต่อไป แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้ดูยอดเพลาลูกเบี้ยวนี่ฝั่งไอดีเห็นไหมยอดเพลาลูกเบี้ยวเขาจะนอนไปทางนี้ แล้วก็ทางฝั่งไอเสียเขาก็จะนอนมาทางฝั่งนี้ นี่นะ เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง แล้วก็มาใส่รอบกลิ้งสายพานน็อตจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ตำแหน่งนี้ตัวกลิ้งสายพานจะอยู่ทางฝั่งไอเสียแคมไอเสียเดี๋ยวไขน็อตก่อน แล้วก็ขันให้แน่นด้วยแรงบิด 38 ถึง 51 นิวตัน ต่อไปก็เป็น ลูกรอกตั้งสายพานลักษณะนี้ ก็จะมี รูตัวนี้จะมาเข้ากับ เดือยร่องนี้ เห็นไหมเดี๋ยวซูมเข้าไป นี่เลย นี่เลยเดือยนี้เดือยที่ปลายนิ้วชี้นี้นะ โอเคเอามาใส่กันเข้าไปร้อยน็อตด้วยปึ๊บแล้วก็จัดตำแหน่งเข้าไป เดี๋ยวนะผมจะมองก่อนมือบังมองไม่เห็นรูแล้วก็ใส่ปึ๊บ ขันน็อตก่อน ด้วยมือเบาๆ ปึ๊บ จัดไว้ให้สำหรับ สไลด์ได้ลักษณะนี้ นี่นะสไลด์ได้ลักษณะนี้ยังไม่ต้องขันแน่น คล้องสปริงดึง มาตรฐานความยาวที่กำหนดไว้จากตรงนี้ถึงตรงนี้อยู่ที่อะไร 59.2 มิล ใส่เข้าไปคล้องเข้ากับตัวนี้ ของตรงนี้ปึ๊บนี่แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็จะมาคล้องเข้ากับตัวนี้ เดือยนี้ เห็นนะเดือยตัวนี้ นี่ เดี๋ยวดึงก่อน เดี๋ยวพักวิดีโอแป๊บเดี๋ยวยาว พอคล้องได้ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่ แล้วก็หาเหล็กมางัด ลูกรอกตั้งสายพานกับตัวเรือนปั๊มน้ำดันกลับไป แล้วก็ล็อกด้วยประแจปากตายเบอร์ 14 ล็อกน็อตไว้เบาๆดึงให้สุดเลย แล้วก็ล็อกไว้เบาๆไม่ให้เขาเคลื่อนที่ ก็จะได้ลักษณะนี้ นำสายพานไทมิ่ง มาคล้องลงไปด้านล่างก่อน ในกรณีที่ใช้สายพานเส้นเก่าก่อนถอดให้ทำเครื่องหมายลูกศรชี้ไว้ทิศทางการหมุนตามเข็มนาฬิกาไว้เพราะว่าเวลาใส่ถ้าเราใส่กลับด้านบางทีมันจะอาจจะเกิดเสียงหอนถ้าเราใส่ในทิศทางเดิมมันจะ สร้างความมั่นใจให้เราได้อย่างน้อยก็ หมุนทิศทางเดิมต่อไปผมจะไปคล้องข้างล่างนะมาตามลงมา จัดสายพานไทมิ่งให้เข้าร่องของมูเล่หน้า mark นี่นะครับ mark ตำแหน่งที่เรา หมุนไว้ตำแหน่งเดิมยังอยู่นะร่องเว้ากับตัวชี้สามเหลี่ยมตรงนี้ตรงกัน ของสายพานเข้าไว้ให้เข้าร่อง แล้วก็ดันไว้ด้วยมือแบบนี้ นี่เลยสูตรเดิมของเราครับทำคนเดียว กระดาษลังพับ ยัดไว้กันสายพานตก นี่เลย ยัดลงไป นี่นะ แล้วก็ปาข้างบนกัน ดึงสายพานขึ้นมาให้ตึงทางด้านของทางฝั่งแคมไอเสียก่อนดึงให้ตึง ดึงให้ตึงเป็นเส้นตึงอย่างนี้แล้วก็ เอาไปวางไว้ที่ตัวกิ้งอย่างนี้ ด้านนี้แล้วก็ครอบมาอย่างนี้ทีนี้แล้วก็จัดตำแหน่ง mark นี้ให้ตรงก่อน เดี๋ยวผมมองก่อนนะ ปึ๊บ แล้วทีนี้ล่องสายพานเขาก็จะบังคับเราเอง นี่เลยปึ๊บแล้วเราก็คล้องลงมากดไว้กดไว้ กดไว้ปึ๊บ นี่นะ เข้าไปนี่เลย แล้วก็ นี่นะ ถ้ามีเครื่องมือพิเศษล็อกไว้เหมาะเลยนะ ต่อไปก็ฝั่ง ID จัดให้ตำแหน่ง mark ตัว E ตัวนี้ตรงนะ ปึ๊บ แล้วล่องสายพานเขาจะบังคับเราเลยตรงกันพอดีทั้งหมด แล้วเราก็มาบิดสายพานตัวนี้ บิดสายพานให้เข้าร่องนี่เลยครับเห็นไหมพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ปล่อย ค่อยๆปล่อย แล้วสายพานเขาจะไม่หลุดหรอกนะ เขาจะโก่งตัวอย่างนี้แต่ไม่หลุดหรอก เดี๋ยวนะได้แล้ว ให้แล้วผมมองให้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูกัน แบบนี้ก่อน มาต่อที่เพลาข้อเหวี่ยงดึงกระดาษลังของเราออก ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยว หมุน mark หมุนเพลาข้อเหวี่ยง ให้ตามเข็มนาฬิกา ให้ mark รอยเว้านี้หมุนมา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 แล้วมาอยู่ตำแหน่ง มาหยุดที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เดี๋ยวจะชี้ให้ดูชัดๆตรงนี้ เขาจะมีเดี๋ยวเปิดแฟลชเลย เขาจะมีจุด ตำแหน่งให้เขาอยู่ตรงนี้มีจะรอยนูนๆอยู่ตรงนี้ ด้านหลังนี้ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้ดู นี่นะแล้วก็เนี่ยหมุนรอยบากเนี่ยตามเข็มนาฬิกามาปึ๊บแล้วก็มาหยุดที่ตรงนี้นะเข้าไปดูกัน นี่มาหยุดตรงนี้ให้รอยบากมาหยุดตรงนี้ มาหมุน บล็อกเบอร์21ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง นี่เลยมาบล็อกมาใส่แล้วก็หมุนไปเลยให้ mark มาอยู่ตำแหน่งนั้นให้ได้คือยังไม่ต้องทำอะไรทำตามคู่มือเขาเลยเนี่ยเขาให้หมุนอย่างนี้ก็หมุนอย่างนี้ไอ้นั่นก็ยังไม่ได้ไขยังไม่ได้อะไรเลย เขาบอกให้ทำก็ทำตามเขาอย่างเงี้ยนะมาดูกันว่าจะผลจะเป็นยังไง แต่ผมทำมาแล้วเนี่ย ใช้ได้ อึ๊บนี่นะเดี๋ยวรอให้ไอ้ตัวนั้นมาอยู่ตรงนี้ ล่องเว้าอึ๊บเลยไปแล้วโทษ เลย อึ๊บ ว่าจะเล็งดีแล้วเชียว นี่นะ นิดเดียว โอ้ยเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนก่อนนะมันเอาละนี่ได้แล้วนี่แล้วก็มาหยุดอยู่ตำแหน่งนี้ นี่เลยตามที่เห็นนี่เลย พอได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วก็มาข้างบน แล้วก็ อึ๊บมานี่เลย คลายน็อตตัวนี้เพื่อที่จะให้สปริงเขาดึงลูกรอกตั้งสายพานขึ้นมา ปึ๊บนี่เลยแบบนี้เลยครับนี่นะคลายแบบนี้เลยสปริงเขาก็จะดึงขึ้นมา พอได้ดังนี้แล้วคือก็จะมาไขน็อตตัวนี้ให้แน่นคือไม่ต้องเพิ่มแรงดึงของสปริงนะไม่ต้องช่วยเขานะปล่อยแค่นี้คลายออกแล้วให้สปริงเขาดึงกลับไปแค่นั้นเองแล้วก็ไขให้แน่นเลยไม่ต้องช่วยดันไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไขให้แน่นด้วย แรงบิด 38 ถึง 51 นิวตัน เนี่ยเลยไขให้แน่นแบบนี้เลย นะสมมุติว่าได้สเปคแล้ว โอเค พอไขแน่นแล้วได้สเปคแล้วก็ลงมาข้างล่าง หมุนเพลาเข้าเหวี่ยง ให้ตำแหน่ง mark เขากลับมา เดี๋ยวลดซูมก่อน หมุนเพลาเข้าเหวี่ยงให้ตำแหน่ง mark ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างกลับมาตำแหน่ง ใส่ครั้งแรกหมุนไป ปึ๊บมาแล้ว หนึ่งทีนี้ mark ยังไม่ตรงเพราะว่าเพิ่งหมุนได้หนึ่งรอบหมุนอีกหนึ่ง รอบก็จะกลับมาตรงกัน นี่แบบนี้ อึ๊บตัวหลุด อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ มาหรือยัง มาหรือยังมาแล้ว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 ปึ๊บ นี่นะตรงนะ แล้วเรามาดู mark ข้างบนกัน กลับมาตรงไหม อึ๊บ นี่เลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆดูเพลาลูกเบี้ยวกลับมาตำแหน่งเดิมให้ดี ตำแหน่งเดิมไม่เสีย นี่นะแล้วลงมาดู ทีนี้เรามาดูฝั่ง ID mark ตัว E ต้องตรงกับตัว E ตรงนี้ดูกันชัดๆปึ๊บมานี่เลยผมขีดไว้ให้แล้วนี่นะครับ กลับมาตรงรอยนูนนี่นะ ดูกันชัดๆปึ๊บ โฟกัสกล้องอาจทุลักทุเลหน่อยนี่นะก็มาตรงแล้วนะ ต่อไปมาดูฝั่ง ไอเสีย นี่ mark ตัว I ตรงนี้ตรงกับตัวนี้มาดูกันตรงไหม ปึ๊บ นี่นะก็ถือว่าตรงนะเปิดแฟลชก่อนสิมองไม่เห็นนี่เลยเห็นไหม เปิดแฟลชก่อน ทุลักทุเลนิดนึง มานี่เลยนะ มาแล้วตรงไหม นี่เลยนะตำแหน่งนี้รอยขีดนี้ตรงกับ รอยนูนนี้ ที่ผมแต้มไว้นี่โอเคเดี๋ยวกลับหัวโทรศัพท์ดิดูที่ว่าตรงไหม นี่เลยนะตามนี้เลย เดี๋ยวเปิดแฟลชแป๊บก็ให้ นี่นะ เอ๊ะทำไมแฟลชเป็นอะไรครับเนี่ย ปึ๊บโอเคนะตามนี้อุณหภูมิมันสูง โอเคเดี๋ยว และในตำแหน่ง ดังกล่าวนี้ที่ mark ตรงหมดทุกจุดแล้วต่อไปจะเป็นการวัดความโก่ง ของสายพาน ว่าอยู่ในค่ากำหนดไหมเขา ต้องมีเครื่องมือที่ว่าออกแรงกดได้แล้ววัดเป็นหน่วยเป็นนิวตันนะทีนี้ค่ากำหนดของเขาจะอยู่ที่ จะต้องหย่อนได้ที่9ถึง 11.5 มิลลิเมตรแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคร่าวๆโดยการออก mark ตำแหน่งไม้บรรทัดไว้ที่ 11 มิล11 มิลนะ mark ไว้ตำแหน่งนี้แล้วก็เอาไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งมาทาบไว้อย่างนี้ แล้วก็ออกแรงกดตรงกึ่งกลางเนี่ยตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยออกแรงกด ถ้าไม่เลยตำแหน่งที่ mark ไว้เนี่ยถ้าไม่เลยตำแหน่งที่ mark ไว้เนี่ยก็โอเคถือว่าอยู่ในค่ากำหนดใช้งานได้เนี่ยคือวิธีการตรวจสอบที่เขากำหนดให้ตรวจสอบ โอเคนะครับตามนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าใช้ได้นะยังไม่อยู่ใน ยังไม่ถึงในขีดที่กำหนด ถึงออกแรงเต็มที่เลยเนี่ยผมก็กดได้แค่นี้ แรงกดที่กำหนดให้คือ 98 นิวตันโอเคตามนี้เป็นอันว่าผ่านใช้ได้เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวลองติดเครื่องดูกัน เริ่มไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในขั้นตอนการวัดระยะความตึงเนี่ย เขากำหนดว่าถ้าเกินในตำแหน่ง 11.5 มิลขึ้นไปเนี่ย เขาให้ใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือทำขั้นตอนย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะได้ค่าที่เขากำหนดให้นี้ หรือว่าถ้ามันไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนสายพาน ตามนี้ ตอนนี้ผมก็ ประกอบชิ้นส่วนพวกนี้หมดแล้ว เดี๋ยว นี่นะครับดูประกอบหมดแล้ว ปึ๊บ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 แล้วก็ข้างล่าง ก็จะประมาณนี้ ใส่หมดแล้ว มาครับ ติดเครื่อง เกียร์ว่างออนกุญแจดูที่ติดไหม โอเคครับ ก็ ติดได้ สวยงามตามท้องเรื่องเป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวรอไล่ระบบน้ำแป๊บหนึ่ง โอเคครับต่อไปก็ จบงาน นี่นะครับหนึ่งคลิปเลยก็ ใส่สายพานไทมิ่ง ทำตามที่ผมทำให้ดู ได้เลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล เห็นไหมครับนิ่งกริบเลยเดินเบานิ่งเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆช่างนี่พัดลมไฟฟ้าทำงานแล้วเห็นไหม โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับเพื่อนช่างขอบคุณครับที่รับชม